แล้วฝากบอกทนายเดชานะอย่ามาเสือกเรื่องของผมเรื่องนี้ด้วยนะผมเอาจริงนะ ผมบอกว่าผมสัมภาษณ์เรื่องของผมห้ามเอาคดีผมไปวิจารณ์เด็ดขาด ผมไม่ชอบ ทนายคนไหนก็เหมือนกันของใครของมัน ให้ใส่ Converse ทางใครทางมัน อย่ามาวิจารณ์คดีผมเวลาผมวิจารณ์คดีตำรวจแล้วแต่ละคนเนี่ยจะเป็นจะตายนะครับผมมาตำรวจดีผมชมเชยตำรวจชั่วมันต้องกำจัดผมเป็นทนายอดีตผบตรนะ ทุกวันนี้ยังเป็นทนายตำรวจอยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำคดีของผมเนี่ยอยู่บนความถูกต้องเป็นธรรม ไม่ได้ทำด้วยความสะใจ นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะบอกไอ้ทนายพวกหิวแสงแมลงเม่าทั้งหลายเนี่ยอย่ามาเสือกเรื่องของผมไม่ว่าจะเป็นใคร คดีคุณก็ทำไปคดีผมก็ทำไปใครมาวิจารณ์คดีผมให้ออกชื่อมาผมจะได้ฟ้องถูกคนนะครับผม แต่ผมไม่อยากจะไม่อยากจะมายุ่งแต่คราวนี้มาว่าผมกลางมาว่าผมกระจอกผมทนไม่ไหว
พี่นันชัยครับแสดงว่าหมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นต้นเรื่องตั้งแต่ตอนอะไรมังกรฟ้าถึงปัจจุบัน สรุปแล้วมันมวยล้มต้มคนดูไหมสุดท้ายปัญหาก็แก้ไม่ได้
เออแน่นอน ผมก็บอกว่าน้องอย่าคิด แบบ เจียวยี่คิดแบบขงเบ้งมันมีแผนลึกๆแผนลึกลับมันเป็นไปได้ยังไงคนประกาศว่ากูทำผิดกฎหมายอ่ะมันมีที่ไหนแล้วใหญ่ด้วยนะ ขายสลากเกินมันแค่ปรับ พอจับก็ปรับพอจับก็ปรับแล้วก็ปรับมันไม่มีโทษจำคุกไงแต่ถามว่าคุณมีมาตรการอะไรไหมกองสลาก คุณมาเล่น คุณรู้ไหม เขาเนี่ยไปออกหมายเรียกผู้ค้าสลาก ที่ขายสลากให้กับมังกรฟ้าซึ่งคนมาขายสลากเนี่ยไม่ใช่เป็นตัวจริงนะคือหมายความว่าเจ้าของสลากเนี่ยได้โควต้ามาจากมังกรไอ้มาจากกองสลากเสร็จ แล้วก็มีผู้ค้าเนี่ยนะก็มากว้านซื้อสิบเล่มยี่สิบเล่มและเอามาขายให้กับมังกรฟ้า ปรากฏว่าเขาถูกตัดโควต้า เขาขายถูกต้องนะแทนที่สำนักงานสลากจะเรียกเข้ามาก่อนแล้วมาสอบถามเฮ้ยคุณขายหวยมังกรฟ้าโดยตรงไหมไอ้นั่นผิดระเบียบแต่ไม่ได้ผิดกฎหมายนะ ตามตามที่อดีตของเอ่อสำนักงานสลากบอกว่าการขายหวยที่ไม่ได้ขายตามสถานที่ที่เขากำหนดไว้เนี่ยเป็นการผิดระเบียบแต่ไม่ได้ผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นคุณต้องสอบถามก่อน ว่าหวยที่ไปอยู่มังกรฟ้าเนี่ยมันไปอยู่เพราะคุณขายโดยตรงหรือคุณขายให้คนอื่นแล้วก็ไปขายปรากฏว่าวันนี้มีคนที่ติดต่อผมเนี่ย เป็นพันคนเลย ประมาณ เจ็ดพัน กว่าคน นะครับให้ผมเนี่ยทำคดีคือไปร้องไปฟ้องไปดำเนินคดีกับกองสลากผมบอกว่าผมไม่สามารถทำสองเรื่องในเวลาเดียวกันได้
อยากบอกอะไร
เพราะว่าเราทำเรื่องของมังกรฟ้าคือเราเป็นแค่ตลาด แต่เราไม่สามารถทำในส่วนที่เขาขายแล้วเกินกฎหมายได้อันนี้เราทำไม่ได้นะครับ
อยากบอกอะไรกับคน